หลังจากที่ทำฟันเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่นี่นะคะ เป็นร้านกาแฟที่เจอใน Facebook แล้วก็อยากจะลองมาลองกินกาแฟที่นี่นะคะ เพราะว่าเห็นในรูปว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ กาแฟของเขามีแบบสไตล์ มี story อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะมาลองดู แล้วก็เอาหนังสือเล่มใหม่มาด้วยวันนี้ เป็นหนังสือที่อ่านไปแล้วหน่อยนึง แต่ว่าจะเริ่มอ่านใหม่นะคะ ก็หนังสือเล่มก่อนหน้านี้คืออ่านจบไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเล่มที่จะอ่านต่อ มันจะมีเป็นซีรีส์อยู่ 3 เล่มด้วยกันนะคะ อ่านไปแล้ว 2 เล่ม ก็คือเล่มแรกจะชื่อว่า The Secret เล่มที่ 2 ชื่อว่า The Magic แล้วก็เล่มนี้นะคะ The Greatest Secret ก็เป็น 3 เล่มในซีรีส์เดียวกันนะคะ ของเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็พลังแห่งการขอบคุณนะคะ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณ แล้วก็เล่มนี้นะคะ ก็ตอนนั้นนะคะ อ่านไปแล้ว ก็ได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวจะมาเริ่มอ่านใหม่นะคะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่เริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้พร้อมกับกาแฟร้านนี้เป็นครั้งแรกที่มานะคะ ชื่อร้านกาแฟชีวานะคะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย เราไปดู Inside